ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาตีนไก่กันนะครับ อันนี้เครื่องแกงเราครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ พริกครับ แล้วก็กระชายครับ เตรียมนำลงไปต้มได้เลยครับ อันนี้เราต้มพอให้สมุนไพรออกกลิ่นนะครับ อันนี้ตีนไก่เราต้มไว้แล้วนะครับ ให้มันเปื่อยครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องในเราลงไปเลยครับ ต้มพร้อมกับตีนไก่เราเลยครับ ปิดฝาทิ้งไว้เลยครับ เครื่องแกงเรามีปลาทูด้วยนะครับ จะได้ให้น้ำมันข้นๆครับ ใครที่ไม่ชอบก็ปลานิลก็ได้ครับ ปลาดุกก็ได้ครับ อันนี้เครื่องแกงเราส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็เลยเอาขึ้นมานะครับ เอาขึ้นมาปั่นหรือมาโขลกก็ได้ครับ แต่ผมวันนี้ผมเอามาปั่นครับ เครื่องปั่นกันเลยครับ พอตีนไก่เราเปื่อยแล้วครับ เรามาขึ้นตัก ตักมาพักไว้เลยครับ นี่ครับ ตีนไก่เปื่อยๆของเราครับ กับเครื่องในไก่ครับ อันนี้เครื่องแกงเราปั่นแล้วนะครับ ข้นๆกันเลยครับผม ดูน่ารับประทานไหมครับ นี่ครับ เครื่องแกงแล้วครับ น้ำเราเดือดแล้วครับ เราก็ใส่เครื่องแกงเราลงไปเลยครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ เครื่องแกงเรา แล้วก็ตั้งให้น้ำเดือดสักครู่ครับ อันนี้น้ำเครื่องแกงเราเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ตีนไก่ที่เราต้มไว้จนเปื่อย ใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราคนครับ คนให้มันเข้ากันครับ ทิ้งไว้สักครู่ครับ อันนี้เราต้องมาปรุงรสกันเลยครับ น้ำปลาร้าครับ สองช้อนครับ ผมก็ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะครับ ใครที่ชอบรสดีก็ใส่ลงไปได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่ครับ นี่ครับ น้ำยาตีนไก่ของเราครับ วันนี้ผมใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ปิดท้ายด้วยต้นหอมครับ หั่นท่อนครับ เพื่อความหอมของน้ำยาตีนไก่ของเราครับ นี่ครับ น่ารับประทานไหมครับทุกคน นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ผักแอมของเราครับ แตงกวากับถั่วฝักยาวครับ สวัสดีครับ